สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ ในส่วนของการเพิ่มผลงานนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของระบบ RMS นะครับ เมื่อคุณดูคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณจะสามารถนะครับเพิ่มผลงานหรือนวัตกรรมอขออภัยครับ เพิ่มนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลบแก้ไข ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับได้นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการค้นหาจากชื่อนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ แล้วก็ชื่อผู้แต่งนะครับ โดยการพิมพ์นะครับชื่อหรือชื่อผู้แต่งลงไปนะครับ แล้วก็จะมีปีที่เผยแพร่นะครับ ตรงนี้ก็จะดึงมาจากตัวปีจากรายการนะครับ ที่อยู่ด้านที่อยู่ในรายการตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเนี่ยให้คลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ จากนั้นเนี่ยจะมีอยู่ ห้า แท็บด้วยกันนะครับ ก็จะมีแท็บรายละเอียด แท็บผู้แต่งรางวัล การใช้ประโยชน์และแนบไฟล์นะครับ เรามาดูการเก็บข้อมูลในแท็บของรายละเอียดกันก่อนนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นชื่อนวัตกรรมที่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เผยแพร่ครั้งที่นะครับ การเผยแพร่อยู่ในระดับชาติหรือระดับนานาชาตินะครับ ตรงนี้เป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็ประเทศที่เผยแพร่นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกประเทศนะครับ ส่วนแหล่งที่เผยแพร่เนี่ย ตรงนี้ตัวอย่างที่ผมนำเสนอจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ปีที่เผยแพร่คือปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เมื่อกรอกพศนะครับ ตัวคศเนี่ยก็จะขึ้นเป็นอัตโนมัติ เช่นเดียวกันครับ เมื่อกรอกคศเนี่ย ตัวพศก็จะขึ้นเช่นเดียวกันสำหรับวันที่เผยแพร่นะครับ ผมเลือกเป็นวันที่หนึ่งนะครับ เดือนมกรานะครับ ปี สองห้าหกหนึ่ง กลุ่มสาขานะครับ ตรงนี้จะดึงมาจากตัวตั้งค่านะครับ แล้วก็สาขา สาขาวิชาชีพนะครับ ตรงนี้ก็ดึงมาจากตัวตั้งค่าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะมีตัวตั้งค่าสหวิชาชีพอยู่นะครับคำค้นเนี่ยเราจะใส่ในลักษณะที่เป็นคล้ายๆแท็กนะครับวิธีการนะครับ ผมพิมพ์ข้อมูลที่จะต้องการทำเป็นคำค้นลงไปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมเลือกนะครับ แล้วถ้าหากมีมากกว่าหนึ่งเนี่ยก็ก็ใส่ไปนะครับอ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนการอ้างอิงเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการ copy นะครับ ยู อาร์ แอล มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการให้เลือกนะครับ โครงการที่เป็นประเภทวิจัยและวิชาการด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ผมบันทึกข้อมูลไปก่อนนะครับ ข้อมูลที่ผมเว้นว่างเอาไว้เนี่ยสามารถที่จะกดแก้ไขนะเพื่อเข้ามาเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับ โอเค แท็บต่อมาเป็นแท็บของผู้แต่งนะครับ ตัวผู้แต่งเนี่ยก็จะมีภายในและภายนอกนะครับสำหรับตัวภายในเนี่ยคลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นการดึงข้อมูลนะครับที่เป็นบุคลากรเนี่ยอยู่ในองค์กรนะครับ มา มาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เป็นนักวิจัยร่วมนะครับ นักวิจัยหลักนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทของนักวิจัยนะครับ แล้วก็จะต้องพิมพ์ชื่อหน่วยงานนะครับ ชื่อเบอร์โทร ขอขออภัยครับ เบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็สัดส่วน นะครับ เมื่อกรอก ข้อมูลในส่วนของ ช่องแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกดบันทึก นะครับ เพื่อทำการเพิ่มข้อมูลในลำดับที่สองนะครับ โอเค เรามาดูตัวภายนอกกันนะครับ ตัวภายนอกก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันก็คือวิธีการ พิมพ์ชื่อผู้แต่งลงไปนะครับ นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเลือกประเภทนักวิจัย หน่วยงาน เบอร์โทร อีเมล แล้วก็สัดส่วนนะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลในลำดับที่สองนะครับ ก็ทำการ คลิกเพิ่มนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเหมือนเดิมเลยนะครับ แท็บที่สามนะจะเป็นการเพิ่มข้อมูลในส่วนของรางวัลนะครับ ว่า ผลงานของเราเนี่ยได้รางวัลอะไรมาบ้างนะครับ มีการให้พิมพ์ชื่อผลงานลงไปนะครับ นี้ขออนุญาตใช้เป็นตัวย่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ ชื่อหน่วยงานที่มอบเป็นตัวย่อนะครับ การแนบไฟล์เนี่ยคลิกที่คำว่าเลือกนะครับ จากนั้น เราจะไป เลือกไฟล์นะครับ ตามที่เราจัดเก็บเอาไว้นะครับ แล้วกด ยืนยันนะเพื่อเพิ่มข้อมูลในลำดับที่หนึ่ง แท็บต่อมานะครับ การใช้ประโยชน์นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเก็บข้อมูลการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งก็จะมีเชิงวิชาการ เชิงนโยบาย เชิงชุมชน เชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็จะต้องใส่ชื่อหน่วยงานนะครับ แล้วก็ระดับ ที่นำไปใช้ประโยชน์เป็นระดับจังหวัด เลือกวันที่นะครับ รายละเอียดนะครับ พิมพ์เพิ่มเติมหรือ Copy มาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็แนบไฟล์นะครับ ทำเช่นเดิมเลยก็คือคลิกเพื่อไป หาไฟล์ที่เราต้องที่ที่เราต้องการจะแนบนะครับ จากนั้นกดบันทึก นะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลในลำดับที่สองนะครับ ก็ทำเช่นเดิมนะครับ คลิกที่เพิ่มแล้วก็ พิมพ์ข้อมูลลงไป หรือว่าเลือกตัวเลือกข้อมูลนะครับให้ครบ โอเค เรามาดูแท็บสุดท้ายนะครับ คือการแนบไฟล์ การแนบไฟล์นะครับ ตรงนี้จะแตกต่างจากสองแท็บที่ผ่านมาก็คือช่องแรกจะเป็นการ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้ว ช่องที่สองนี่จะเป็นการไปค้นหาไฟล์นะครับ เมื่อเรากดบันทึกไปเนี่ย จะสังเกตว่าไฟล์ที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งเนี่ยชื่อตามที่เราพิมพ์ในช่องแรกเลย แล้วก็ ชนิดไฟล์นะครับจะเป็นชนิดตามที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการเก็บไฟล์ภาพรวมของผลงานนะครับ โอเค ผมปิดไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะของการเพิ่มผลงานวิจัยและวิชาการนะครับ ที่อยู่ในหัวข้อของนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ